แต่วินาทีแรกค่ะ ไม่ว่าน้ำเสียง น้ำเสียงพวกเราอ่ะอาจารย์อาจจะไม่ได้จับประเด็นทุกคน แต่ว่าถ้าอย่างสมมุติว่าเสียงน้อง อย่างเสียงน้องแอมใช่ไหมเสียงน้องแอมก็ก็ดูชัดเจนดีนะคะ ในมุมของตัวเองก็ดี แต่ว่าจะมีจะมีเสียงเล็กๆหนูอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือเวลาเราอธิบายลูกค้า พวกเราต้องเป็นเสียงที่มั่นใจในสิ่งที่เราอธิบายนะคะ แต่ไม่ใช่ดุลูกค้านะเออต้องเป็นเสียงที่มั่นใจฝึกได้ค่ะ เพราะไม่งั้นน่ะลูกค้าจะมีความรู้สึกว่าเขาอาจจะข่มเรานะ พวกเราไม่รู้พวกเราเคยสังเกตไหมลูกค้าที่เราอะเสียงอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่มั่นใจในการอธิบายอะลูกค้าก็จะใส่ใหญ่เลย แต่ถ้าเราอะมั่นใจในเสียง แล้วก็ฝึกบุคลิกของเสียงอะค่ะ จังหวะการคุยอะแล้วบุคลิกเราเหมือนแบบเป็นผู้ใหญ่ไปเลยอะมันจะทำให้ลูกค้าไม่ไม่อะไรกับเรามากอะแต่ complain ก็คือ complain นะคะ อะไรเงี้ย แต่ว่าลูกค้าเขาจะแบบ อ๋อโอเคเข้าใจ ต้องมี mindset กับลูกค้าเสมอค่ะว่าลูกค้าไม่ได้เลวร้ายหรือไม่ได้แบบอะไรกับเราจริงๆจังๆหรอก แต่ในความเป็นจริงคือเราอะทำให้เขามีปัญหาไง และเขาเสียเงินให้เราอะเขาคาดหวังไง แล้วเขาคุยกับใครไม่ได้นอกจาก call center ถูกปะให้เขาโทรไปหาช่างได้ไหมอะเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว ถูกปะถ้าให้คุยกับช่างก็ไม่ต้องมี call center <laughs> ใช่ไหม ซึ่งโดยโดยการดีไซน์ธุรกิจมันก็ไม่ใช่อยู่แล้ว เพราะว่าเขาอยากให้ call center มีลูกล่อลูกชนอยู่แล้ว มีวิธีการคุยอยู่แล้ว มีวิธีการแก้ปัญหาให้ลูกค้าอยู่แล้ว เพราะว่าช่างเขาก็ภาษาช่างของเขานั่นแหละนะคะอ่ะอันนี้มุมหนึ่งอ่ะอีกตัวหนึ่งนะคะ แสดงให้เห็นว่าเราใส่ใจ ก็อย่างที่อาจารย์บอกค่ะ เช่นโฮสายลูกค้า แต่จริงๆเราก็ไม่ได้ไปไหนรู้อยู่แล้วมันทำไม่ได้ แต่ทุกครั้งที่อาจารย์อยากบอกพวกเราก็คือเราก็ต้องหา solution ให้ลูกค้าด้วย ไม่ใช่บอกว่าไม่มีแล้วก็ให้ลูกค้าไปผจญภัยเอาเอง ทั้งทั้งที่เขาใช้บริการเรา ซึ่งก็ไม่ควรนะคะ มนุษยสัมพันธ์ที่ดีค่ะ เราต้องทำตัวเป็นมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ไม่ใช่เป็น คือให้กับลูกค้าไม่ใช่ robot อะเนาะนะคะ เราต้องเป็นมนุษยสัมพันธ์จริงๆนะคะอ่าอีกตัวหนึ่งเลือกคำสื่อสารด้านบวกค่ะ เพื่ออธิบายปัญหาแล้วก็แก้ไขปัญหาลูกค้า อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ ปรับเปลี่ยนตัวเองให้เป็นไปตามลูกค้าค่ะ หมายถึงอะไร ก็บางทีลูกค้าเป็นแบบไหนเราก็อาจจะต้องคุยกับลูกค้า คืออย่างนี้จริงๆแล้วอ่ะ อันเนี้ยมันมันไม่ใช่แค่ตรงนี้เนาะ ถ้าคุยลึกก็จะบอกกับพวกเราอะค่ะว่า ถ้าลูกค้าเป็นคนพูดเบาอะเราก็ต้องเป็นคนพูดเบาอะนึกออกปะเพราะว่าถ้าลูกค้าเป็นคนพูดพูดเบาแล้วเราไปพูดดัง จริงๆมันคือหลักการขาย เวลาเจอลูกค้าต่อหน้าค่ะ เขาเรียกว่าพฤติกรรมเลียนแบบ เพราะว่าถ้าลูกค้าเป็นคนพูดเบา เป็นคนพูดเนิ่แล้วเราไปพูดดังเป็นไงคะ ถ้าเราเป็นคนพูดเสียงดัง ลูกค้าก็จะมีความรู้สึกเออทำไมต้องเสียงดังกับฉันด้วย คือบุคลิกมันต่างกันไง จริงๆมันมีวิชาเรียนวิชานี้นะคะ เรื่องของไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ดี ไอ เอส ซี ดี ไอ เอส ซี Model คือการเข้าใจพฤติกรรมลูกค้าที่ที่ที่อยู่กับเราเนาะ มันจะใช้ในแง่ของการสื่อสารนะคะ อ่ะอันนี้ก็มุมหนึ่ง พวกเราไปหาเพิ่มได้นะคะ แล้วก็สุดท้ายค่ะ ลงมือแก้ไขปัญหาไม่ใช่แก้ตัวนะคะ อันนี้สำคัญหาแก้ไขปัญหาแล้วหา solution ให้ลูกค้าด้วย หาวิธีการหากระบวนการเนาะ อันนี้ก็ในมุมของโทรศัพท์แหละนะคะ พวกเราใช้อยู่แล้ว แก้ไขปัญหาให้ลูกค้าด้วยทางโทรศัพท์อยู่แล้ว นี่ก็เป็นบทบาทเนาะอ่ะอันนี้พวกเรามีคำถามเพิ่มไหมคะ?